ผมจะมา สอนวิธีการปลด skill แดงครับ ต้องมาเรียนกับคนคนนี้นะครับ skill แดงคืออะไร คือ skill ที่คุณเรียนมาแล้วยังใช้ไม่ได้ สมมุตินะฮะ สมมุติ ไม่ใช่ skill นี้ อย่างเช่น skill ขี่ม้าไฟนะครับ บางคนก็ยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าคุณยังไม่ปลดค่าชีวิตชีวาถึง 60 นะครับ ส่วนตอนนี้ผมยังใช้ skill ไม่ได้อยู่2 skill นี้นะครับ skill แบบเนี่ยที่ผมเรียนมายังใช้ไม่ได้เพราะผมยังไม่ถึง 70 เห็นไหมครับ ยังใช้ไม่ได้กับ skill นี้ อันนี้คือ skill ที่ผมยังใช้ไม่ได้ ส่วนวิธีการปลดนะครับ วิธีการปลด คุณจะต้อง มาตรงนี้ครับ ตรงที่สีขาวๆนี่ครับ นี่ครับ แล้วกดไป นี่ครับ นี่ครับ คุณจะต้องปลดนี่นะครับ ปลดมันจะให้ทีละ10นะครับ นี่ผมต้องปลดถึงตรงนี้นะครับ ผมจะสามารถใช้วิชาไอ้เป็ดมันที่มันเป็ดมันเสียงมันร้องอ่ะ ถึงจะใช้ได้นะครับ นะครับ เขาให้10ทีละ10นะครับ ก็จะเป็น70ก็สามารถใช้ skill เป็ดร้องได้นะครับ ส่วนวิธีหาวิธีปลดก็คือเราต้องไล่ปลดมาเรื่อยๆนะครับ ต้องหาแบบนี้นะครับ ตามจำนวนนะครับ ตั๊กแตนก็ได้อะไรได้นกก็ได้เนี่ย ส่วนวิธีหาไอ้ของพวกนี้ ก็ตาม map เลยครับ ตาม map ตามแผนที่ ส่วนอันนี้ต้องหาถึง6นะครับถึงจะได้ ส่วนวิธีการหาแบบเข้าใจง่ายๆ เดี๋ยวผมจะเดินไปใกล้ๆครับ วิ่งไป อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ เห็นไหมครับ เห็นตรงแผนที่นะครับ ขึ้น เห็นในแผนที่ด้านซ้ายด้านบนครับ เห็นในแผนที่ว่าสีดำๆอ่ะ นั่นแหละ กด V ก็ได้ เห็นไหมครับ กดตัว V มันจะได้เสียงตั๊กแตนหรือเสียงอะไรร้องนะครับ ให้ตีไหนะครับ ตีไหแล้วเอามานะครับ ตีไหแล้วกดตัว F นะครับ รีบกดนะครับ มันจะหนีก่อน เห็นไหมครับ ได้มาแล้วครับ คราวนี้ผมจะไปปลดให้ดูนะครับ ตามจำนวนที่มันบอกนะครับ 6 อัน นี่ครับ 6 อันแล้วครับ 6 อัน แล้วก็ปลดปั๊บ เห็นไหมครับ ไล่ปลดอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ อันนี้ใช้3อันนะครับ ใช้3อัน หาพวกนี้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับ หาครบ3อัน อาศัยแบบสำรวจแผนที่บ่อยๆนะครับ แค่นี้ครับ วิธีการปลด skill แดงหรือ skill ที่คุณเรียนมาใช้ไม่ได้ประมาณนี้นะครับ